ตอนที่ตัดสินใจเรื่องโครงการนี้คือเห็น keyword แรกคือเขาจะพัฒนาคุณครูเราสามารถที่จะจัดการเรียนการสอนได้หลายรูปแบบ เน้นการสอนแบบ active learning เพราะลำพังตัวเราอ่ะเราพัฒนาคุณครูเราอ่ะแต่มันไม่ดีเท่าเขาพัฒนาแน่นอน
เราน่าจะใช้โอกาสเนี้ยยกระดับคุณภาพของโรงเรียนวัดไผ่หูช้างขึ้น ก็เลยตัดสินใจเข้าร่วมโครงการ
แล้วก็เป็นการเรียนรู้ที่เน้นทักษะอาชีพ เป็นการเรียนรู้ที่แบบยั่งยืน ทุกคนพร้อมใจหมดเลยตั้งแต่อนุบาลยันมสาม
พอได้เข้าร่วมกับโครงการของมูลนิธิ Starfish Country Home ผมก็ถือว่ามันเป็นโอกาสที่เราจะพัฒนาทั้งครูทั้งนักเรียนขึ้นไปพร้อมๆกัน ก็ประชุมทำความเข้าใจกับคุณครูในทุกเรื่อง เราจะร่วมคิด ร่วมทำร่วมตัดสินใจ
เราให้คุณครูเป็นคนกำหนด maker เองก่อน แล้วเขาก็จะกำหนดหลักสูตร แล้วจะจะมีทักษะในตัว maker นั้นสามารถเป็นคนที่จะคอยอำนวยความสะดวกให้เด็กได้เรียนรู้ได้
รู้ว่าจะสอนเด็กอย่างไร สอนแล้วจะสอนด้วยวิธีไหน สอนแล้วจะให้มันเกิดผลว่าอะไร และสำคัญคือแล้วเขาจะวัดยังไง
หลังจากที่ผมสร้างความตระหนัก แล้วก็พาคุณครูเนี่ยเข้ารับการอบรมทางออนไลน์ คุณครูก็เกิดความเข้าใจมากขึ้น พยายามนำมาประยุกต์ในการจัดกิจกรรม แล้วก็สร้างพื้นที่ให้กับนักเรียน
เราคิดว่าถ้าเกิดว่าคุณครูเราอ่ะสามารถจัดการเรียนรู้ได้อย่างหลากหลาย มันก็จะเป็นการให้โอกาสเด็กๆเราอะค่ะได้เรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ ตามบริบทที่เรามีอะค่ะ เพราะนั้นเราคิดว่าครูเนี่ยแหละจะเป็นกลไกสำคัญ
ให้กำลังใจคุณครูตลอดเวลาครับว่าเมื่อเราเริ่มต้นเนี่ยนะครับในช่วงเริ่มต้นอาจจะยังไม่ดี แต่ว่าในโอกาสต่อไปเนี่ยผมเชื่อว่าคุณครูจะสามารถทำได้ดีขึ้น
ปัญหาของเราก็คือเรากลัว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 ไปทุกอย่าง
เวลาเราเจอปัญหาการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบนี้นะครับเราก็ conference หาโค้ชช่วยแก้ปัญหาตรงจุดนี้ได้เป็นอย่างมากเลยนะครับ
พบปัญหานะคะ เพราะว่าแรก ๆ เลยเนี่ยเราก็ยังไม่ค่อยเข้าใจในระบบของ STEAM Design Process เท่าไหร่ เราก็ต้องไปศึกษาเพิ่มด้วย แล้วก็ได้รับคำแนะนำจากโค้ชด้วยค่ะ
โค้ชสามารถที่จะอธิบายในสิ่งที่เราไม่รู้เนี่ยให้เราได้เข้าใจชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ บางเรื่องเราก็เรียนรู้ไปพร้อมกับเด็กๆ
เจอปัญหาด้วยตัวเอง แล้วก็แก้ด้วยตัวเอง ครูคิดว่าเขาสำเร็จแน่นอนในอนาคตครูมีความสุข
ทั้งครูทั้งผู้อำนวยการก็เข้าไปเรียนรู้เข้าไปศึกษาข้อมูล จนได้ concept ว่าการจัดการเรียนรู้ตาม concept นี้ มันจะพัฒนายกระดับอย่างไร
STEAM Design Process ช่วยให้เราอ่ะมีกระบวนการสอนที่ชัดเจน เพราะนั้นคุณครูก็จะใช้กระบวนการเหล่านี้มาออกแบบการเรียนการสอน
เราเห็นว่า ถ้าครูมี mindset ที่ดีต่อการพัฒนาเด็กของเรา ปัญหาเนี่ยมันคือการเรียนรู้ ดังนั้นเมื่อครูเรารู้จักการตั้งปัญหา และนำไปเป็นคำถามในการถามเด็ก เพื่อให้เด็กเกิดการเรียนรู้ ปัญหาต่างๆเหล่านั้นมันก็คือการเรียนรู้ของเด็กต่อไป
School Concept จริงๆ ผมจะพัฒนาทั้งผู้บริหารและครูเป็นนวัตกรทางด้านการศึกษา เป็นโรงเรียนแห่งนวัตกรรม
ได้ พี แอล ซี ร่วมกันก็อยากจะให้สอดคล้องกับในส่วนของชุมชนด้วยก็เลยเป็นฝ้ายเพื่อชีวิตเป็น School Concept ของโรงเรียน
School Concept ของโรงเรียนเนี่ยเกี่ยวกับการพัฒนาทางด้าน ไอ ซี ที นะเพื่อต่อยอดในการทำโครงการอื่นๆของโรงเรียนที่สามารถทำให้คนที่อยู่ห่างไกลสามารถเข้าถึงข่าวสารของโลกได้
School Concept ของเราก็คือนักคิดค่ะ ก็คือมีทักษะการสื่อสาร มีการคิดวิเคราะห์ แล้วก็มีกระบวนการทำงานกลุ่มได้
ตัว School Concept มันคือเป้าหมาย มันคือจุดมุ่งหมายของการที่จะทำให้ผลที่เราตั้งไว้มันเกิด เราก็จะมั่นใจมากขึ้น
จุดนี้นะครับเราคำนึงถึงความยั่งยืนเป็นอันดับแรกเลยว่าถ้าชุมชนเข้ามามีบทบาทสำคัญในการจัดการศึกษาร่วมกับโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นวิทยากรในการสอนห้องเรียนธรรมชาติไปเรียนรู้ร่วมกันเรื่องของชีวิตของฝ้ายทั้งหมดเลยย่อมจะทำให้เป็นแบบยั่งยืนส่งผลให้จำนวนนักเรียนของผมก็เพิ่มขึ้นตามลำดับ
ปัจจุบันก็เปิดโอกาสให้เด็กได้กล้าแสดงออกในเชิงสร้างสรรค์อย่างเต็มที่
ครูเราสามารถที่จะประยุกต์ใช้บริบทในบ้านเรา ให้โอกาสให้เขาได้เรียนรู้ตามบริบท ประยุกต์ใช้ความร่วมมือในชุมชนเราอะค่ะ จัดการศึกษาให้ลูกเรา ให้เขาได้เรียนรู้อย่างสมบูรณ์ได้
ก็ลงเป็นเรื่องของ ไอ ซี ที เลย เป็นเรื่องของ อี คิว Info เราได้ทำแล้วมันเห็นรูปได้ชัดเจนมากขึ้น ทุกอย่างมันก็เอามาเชื่อมโยงแล้วก็ต่อกันได้
อีกอันหนึ่งก็คือมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่สามารถรู้ข้อมูลว่าเด็กมีพฤติกรรมยังไง มีภูมิหลังทางบ้านยังไง หรือมีปัจจัยอะไรที่ทำให้เด็กไม่มาโรงเรียน จะเข้าถึงข้อมูลได้ง่าย
ไปในเรื่องของการเรียนรู้ของ Starfish Lab ให้คุณครูได้ไปเรียนให้ใช้ Starfish Class นะคะ เพื่อดูทักษะที่มันเกิดขึ้นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ของเด็กเป็นยังไง พี แอล ซี Happy Hour ของ Starfish นะคะ มันก็จะเปิดโลกทัศน์ให้ครูว่าเราสอนแล้วเราเป็นยังไงอะไรเงี้ย ถึงมันจะดูเขาสั้นๆ มันก็เอามาเปรียบเทียบได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็มีประโยชน์ตรงนี้ค่ะ
เราต้องให้โอกาสทุกๆคนเท่าเทียมกันหมดนะครับไม่ว่า เด็กเก่งเด็กอ่อน ถ้าเราเปิดโอกาสในการศึกษาให้กับเด็กทุกคนทั้งเด็ก แอล ดี เด็กออทิสติกคุณครูก็ต้องมีวิธีการสอนหรือวิธีการเรียนของเด็กเนี่ยที่ที่หลากหลายด้วย เช่นเราได้กล่อง Learning Box ให้กับทางโรงเรียน ผมก็จัดสรรไปให้ในส่วนของเด็กพิเศษเรียนรวม เด็กก็สามารถที่จะเอาตรงนั้นมาใช้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนของคุณครูได้เป็นอย่างดี เด็กก็สนใจ การเรียนมากขึ้น
ช่วงโควิดเนี้ยพอเรามี Learning Box ไปอยู่ในตัว Maker Space ปุ๊บเนี่ยเด็กก็จะสามารถเรียนรู้ในพื้นที่ของเขาได้ และผลลัพธ์กลับมาก็คือเป็นที่น่าพอใจทั้งคุณครูและผู้ปกครอง
เพิ่มวิธีการสอนที่มันหลากหลายขึ้น เป็นการสอนที่มุ่งให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติ แล้วมันน่าจะเป็นวิธีหนึ่งที่จะทำให้เขาได้เรียนรู้เต็มศักยภาพ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่การเพิ่มหน้าที่ แต่มันเป็นการเสริมทักษะของคุณครู
การเรียนการสอนง่ายขึ้น เพราะว่าครูเปลี่ยน เปลี่ยนจากการเป็นผู้สอนมาเป็นผู้สนับสนุนที่ช่วยให้เด็กจัดสรรเวลาด้วยตัวเอง ทักษะการแก้ปัญหา การจัดการตัวเอง อันนี้สำคัญมากเลย แล้วก็รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น เราประเมินผลโดยการสังเกต เด็กมีความสุขในการเรียน เพราะว่าได้ลงมือทำ
มันจะทำให้รู้ขั้นตอนการทำงานนะคะได้รู้สิ่งที่เราไม่เคยรู้มาก่อน
เด็กทุกคนมีความสามารถไม่เท่ากัน อย่างน้อยเขาก็จะได้พัฒนาในส่วนที่เขายังด้อยอยู่ ก็ได้พัฒนาในส่วนที่ตัวเองยังไม่เข้าใจ เหมือนเราได้พัฒนาไปปุ๊บเราก็จะสนุกในการพัฒนาของเรา แล้วก็จะทำให้เหมือนว่ามีแรงผลักดันในการพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆค่ะ
บางทีเราก็เอาวิธีที่ครูสอนไปทำในชีวิตประจำวันด้วยค่ะ
ก็รู้สึกภูมิใจมาก ๆ เลยค่ะ เราก็ได้ทำอะไรหลาย อย่างเป็นชิ้นเป็นงานมากขึ้นค่ะ
ขอบคุณที่ทำให้มี โครงการดีๆ แบบนี้เกิดขึ้นในโรงเรียนเกิดขึ้นกับเด็กนักเรียนที่ด้อยโอกาสนะครับ เกิดขึ้นในโรงเรียนที่งบประมาณที่มันมีจำกัด
ได้มาเติมเต็มให้กับเด็กในชนบท แล้วเด็กได้เกิดกระบวนการเรียนรู้ แล้วนำไปต่อยอด
และผลสุดท้ายเราก็จะร่วมกันภาคภูมิใจในผลงานที่เราทำ